มามามาเร็ว
จึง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 
จะเอ๋ จะเอ๋
จึ
จะเอ๋
ง
จะเอ๋
แตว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 
เกมเราอยู่โรงแรมไหนอยู่นี่
หนึ่ง
ฮะ
สอง
เอาเปิดอันนี้ออกมากัน เฮาอยู่ชั้นใดก่อนนี่ชั้น8ติ อันนอนโรงแรมอยู่พัทยาพี่น้อง อยู่ชั้นที่8อุ้ยเสียว เสียว พี่น้องเอ้ยเสียวเสียว พุ่นน่ะ นี่ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง เมืองพัทยา มาเที่ยวก่อนนี่ไป อยู่หาดจอมเทียน อยู่หาดจอมเทียน เสียว เสียว
ผู้ใดเที่ยว
เอ้า อุ้ย พี่ดาวา อาวา
เต็ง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 
เอาเด็กหน่อยมันต้องไป อาบน้ำสระแล้วบ่
เออลงไปสาหาเขาไป ตายพอดี
เก่งตื่นแล้วบ่ เข้าห้องน้ำ บ่ปีเข้า <laughs> ว่ามันลงไปน้ำเขา
โอ้ มันมีสองทางก็ยังสิไปคุ้มเขาทางมีคนอยู่
บ่ว่ามันลงไปล่าง ไปเอาแปรงอันน่ะ ถูแล้ว
สิคุ้มไปถ่ายเอาซุป
<laughs>
คนนอน คนนอนอยู่ไหน เอาตาเอาหัวอยู่เนี่ย มาแบบบ่รู้ตัว
แต่เอาบัวไปไหน
นาวางง นาวางงใช่ไหมลูก
ว่าแต่เจ้าของขี้ไล่บ่อยากออก
เอาแพมเพิร์สก็เป็นสั้น
จ๊ะเอ๋ นาวา นาวา นาวาผู้ใดอุ้มอยู่นั่น <laughs> ลีนาแล้ว <laughs> หันหน้ามากิมเอาน้องหันหน้ามากระดู มาให้ยายบัวเบิ่งกันน่ะเร็วๆ นาวา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเด้ จ๊ะเอ๋
จริงจริงจริง
จ๊ะเอ๋
โอ้ย
โทรศัพท์ตั้งไว้
น้องขยม แตงตงแตงตงแตงตงแตง
เหมยบ่
ตุ้ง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 
เหมยบ่มาเที่ยวเหมย
จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ
มาบ่ได้บ่
อ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะ
คิมให้หลายเที่ยแล้วนี่ คิมมันให้หลายเที่ยแล้ว
โอ้ยบ่นั่งเลย
กับเมียนี่ก็สิให้อีกบ่ บ่ฝากให้อีกแล้ว
ไผสิให้คือเจ้าของว่าจะขึ้นรถให้งือกๆอยู่เฮ้ย เต็งเต็งตึงตึง
ให้เงือกๆถึง
ตึงตึงตึง นาว่าพี่ก็เหนื่อยเนาะ เอามาที่ค่ะ
เปิด เปิด
หลานงง
เปิดกระจกล้นว่า ว่าสิสั่งว่าใหญ่สุด
ให้เงือกเงือกไม่ได้สั่งส่ำดิ
ข้าแต่ให้
ยายเนี่ย ไม่ได้สั่งใครเลยนี่ยายนี่
เห็นนะบัว
อ่า
อาบัวว่าข่อยบ่ให้ง่ายๆเด้ข่อยว่าซั่น
อ่า
สั่งว่าจั่งใดสั่งผัวว่าจั่งใดคือให้ เว้ากระดู
อ่า ให้อีกแล้วคุณนะ
เอาทายเอาจากของกระดูเอาอันนี้
โอ้ เนาะ ตายแล้วบัดนี้ บอกให้แต่ผู้อื่นหลาย
สั่งผัวว่าจั่งใดคือให้เจ้าของเว้าแล้วเจ้าของให้
ตึงตึง ตึง ตึง
พ่ออาบัว
พู้น
ตึง
เอาอาบัวมาอ้าง เพิ่นว่าจั่งใดคิม คิมได้ยินนำอยู่บ่
ขี้บ่
อืม
บ่นะ ขี้แล้วนี่หนูขี้แล้วนี่ ตึงจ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 ึง
ยายมาเรา
เล่าอย่างนั้น
ไปบอกสั่งเพิ่นว่าจั่งใด อย่าดื้ออย่าซนเด้อจั่งซี้บ่
บอกเพิ่นรักษาสุขภาพ
อืม
ให้เงือกเกิดแบบ
เพิ่นว่าจั่งใดหั้น
มันก็บ่ปาก
รักษาสุขภาพเจ้าของว่าจั่งซี้บ่
ใครเนี่ย
อืม
รักเจ้าของแหน่เด้ออ้ายน่ะบ่
ฮักเจ้าของแน่เด้
ลาวา
อ เอาสิไปอีหลีบ่ว่าซั่น
วัน อา อา อา
สิไปอีหลีบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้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 
ก็ไปแต่เตรียมของหมดแล้วว่าซั่น
จึงจึง จึงจึง
มันคิดว่าไปอีเล่นซั้นบ่
จึงจึง จึงจึง
เออ
จึงจึงจึง
แต่กี้
โอ๊ยอันนี้แง่ตาคักแสบตา
แม่เว้าหลายเที่ยแล้วเพิ่นก็บ่อัน
เขินแน่นอนหาแนวเห็นหาแนวเห็นเนี่ย
นั่นก็เลยบ่ได้มา ก็เลยบ่ได้อันบ่ได้ไปเที่ยแหมค่าแต่งของแหม
ดูยายร้องดูย่าร้องดูย่าร้องไห้เลย ย่าร้องไห้ทำไม ย่าร้องไห้
ไปทางใดเป็นจั่งซี้ ก่อนสิ
เป็นจังสี่เป็นจังได
ไป ตอนนี้คิมมาคือฮอดคิมบ่
แม่อย่าเอ็ด
คือว่าซั่น
เออดิ
มันไปอั่นกสินบาดนี้ อัน
น้องเอียแม่
หันบ่ให้เขาเห็นได้ไห้นำเขา
เต็มโซฟาเลย วายุเหม็นอีหยังเหม็นอีหยัง
เออ
น้องเอีย
หืม
โอ้ยกาแฟที่นั่นมากแหมนี่
คือ มันไปเล่นน้ำต่อแล้วบ่กาแฟ
น้ำเบิด น้ำเบิดแล้ว
ถ่ายรูปแล้วล่ะบาดนี้ จริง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  บักหลายอย่าสักขยมแม่ลูก
ลาวาไปเล่นน้ำปะ
โอ้ จักจมอีหยังดอกพ่อใหญ่อันนี้ จักจมอีหยัง
เอากาแฟคือบ่กิน
บ่แม่นกาแฟ
บ่นั่นไอ้ของเอ็ดน่ะแหม ของพลาสติก
โอ้ใจ เอ้ย
อ๋อ